สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาชวนทุกท่านไปดูบอลครับ แต่บอลของเรานะครับ มีแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ ซึ่งปกติบอลก็แบ่งเป็น2ฝั่งอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่บอลของเรานะครับ จะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งคือผู้เล่นนะครับ ฝั่งหนึ่งคือคนที่นั่งดูอยู่บนอัฒจันทร์นะครับ เราก็จะเห็นว่าโอ้ยผู้เล่นนะครับ เล่นได้ดีมากเลยนะครับ พอเล่นดีนะครับ กองเชียร์ก็จะยินดีนะครับโห่ร้องนะครับ เชียร์กันอย่างเต็มที่นะครับ แต่ถ้าผู้เล่นนะครับทำประตูไม่ได้นะครับ ผู้เล่นห่วยนะครับ ผู้ชมบนอัฒจันทร์นะครับ ก็จะทำหน้าเซ็งมากเลยนะครับ แต่เมื่อผู้เล่นนะครับ ประสบชัยชนะนะครับ คนบนอัฒจันทร์ก็จะยินดีนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างฟุตบอลมาให้ทุกท่านดูนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าคนที่อยู่ในสนามเนี่ยนะครับ คือผู้ที่มีส่วนร่วมในการเล่นนะครับ คนบนอัฒจันทร์โอเคครับ มีส่วนร่วมในการเชียร์นะครับ แต่ว่า power team นะครับขอโทษครับ power นะครับ power chapter ของเรานะครับ ไม่ต่างกันจากทีมฟุตบอลนะครับ เราทุกคนนะครับเป็นทั้งผู้เล่นและผู้เชียร์นะครับ อยู่ในสนามเดียวกันนะครับ Leadership Team นะครับ ก็คือทีม LT นะครับที่ประธานนะครับ แล้วก็ประกาศแล้วก็ทุกท่านที่ยืนอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือผู้เล่นนะครับ แล้วพวกเรานะครับ member ทุกคนเนี่ยคือผู้เชียร์นะครับ แต่จะดีหรือดีครับ ถ้าเราทุกคนนะครับช่วยกัน support ทีมนะครับ ช่วยกันเป็นผู้เล่นนะครับ ช่วยกันลงมาบริหารการเล่นมาบริหาร chapter นะครับ เพราะว่า Power Chapter ของเรานะครับ ก็ไม่ต่างจากทีมฟุตบอลนะครับ ในวันที่ 10 นะครับ เดือนหน้านะครับ จะมีการอบรมนะครับ Leadership Team Training นะครับ ของวาระเดือนตุลานะครับ โดยวันที่ 10 11 12 นะครับ ก็จะมีการอบรมนะครับตามตารางนะครับ ซึ่งเรานะครับ Power Chapter นะครับ ยังต้องการทีม Support นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกัน Support ทีมต่างๆนะครับ ในทีมที่ท่านนะครับ อยากจะลองไป Support ดูนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับแต่ละ Leadership Team นะครับ แต่ละ LT แต่ละท่านนะครับ ก็จะเริ่มหาทีม Support นะครับ ซึ่งอาจจะขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วย Support ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ